คุณเชื่อไหมว่า คนที่เคยเป็นหนี้หลักแสนหลักล้าน สามารถมีเงินล้านแรกในชีวิตได้ภายในไม่กี่ปี พวกเขาไม่ได้ถูกหวยไม่ได้รวยทางลัด แต่พวกเขามี3ขั้นตอนที่เปลี่ยนชีวิตอย่างแท้จริง และวันนี้ผมจะเปิดให้คุณรู้ ขั้นตอนที่ 1 เปลี่ยนความคิด จากเอาตัวรอด สร้างอนาคต คนมีหนี้ส่วนใหญ่มักคิดแค่ว่าขอแค่พอใช้หนี้ แต่คนที่มีเงินล้าน เขาคิดว่า ฉันจะสร้างระบบรายได้ที่เติบโตได้ แม้เริ่มจากติดลบ เขามองหาทักษะใหม่ เขาเปลี่ยนเวลาว่างให้เป็นโอกาส เขาไม่ถามว่าจะประหยัดยังไง แต่ถามว่าจะหารายได้เพิ่มยังไง เขาไม่คิดแบบหนีหนี้ เขาคิดแบบเจ้าของอนาคต ขั้นตอนที่ 2 สร้างแหล่งรายได้ที่ 2 ทันที แม้จะเล็กแค่ไหนก็ตาม ไม่มีคนมีเงินล้านคนไหน มีรายได้ทางเดียว และไม่มีคนปลดหนี้เร็วคนไหน รอเงินเดือนสิ้นเดือนอย่างเดียว พวกเขารับจ็อบเสริม ขายของออนไลน์ ทำงานเสาร์อาทิตย์ หรือแม้แต่เริ่มจากขายความรู้ ในสิ่งที่ตัวเองถนัด พวกเขารู้ว่า รายได้ที่ 2 คือสะพานข้ามจากหนี้ไปอิสรภาพ ขั้นตอนที่ 3 เปลี่ยนเงินน้อยให้เป็นเงินโต ด้วยวินัยแบบนักลงทุน คุณไม่จำเป็นต้องมีเงินเยอะเพื่อเริ่มลงทุน แต่คุณต้องมีวินัยที่คนมีเงินล้านมี พวกเขาเริ่มเก็บวันละ 50 ถึง 100 บาท ศึกษาการลงทุนเล็กๆ เช่นกองทุนรวม หุ้นพื้นฐานดี สินทรัพย์สร้างรายได้ เขาไม่ปล่อยให้เงินนิ่ง แต่ใช้มันให้งอก ความต่างไม่ใช่รายได้ แต่เป็นวิธีจัดการรายได้นั่นเอง คนที่เคยล้มเหลว ไม่จำเป็นต้องล้มเหลวซ้ำ และคนที่เคยมีหนี้ไม่จำเป็นต้องจนตลอดชีวิต ถ้าคุณเปลี่ยนความคิด สร้างรายได้เพิ่ม และจัดการเงินแบบคนสำเร็จ เงินล้านแรกอาจไม่ไกลอย่างที่คุณเคยคิดเลยด้วยซ้ำ และถ้าคุณกำลังคิดว่า แล้วคนที่ไม่มีต้นทุนเลย จะเริ่มจากตรงไหน คลิปหน้า ผมจะพาคุณไปเจาะลึก 4 วิธีเริ่มต้นแบบคนไม่มีต้นทุน แต่มีใจที่พร้อมรวย มันคือหัวใจของนักสู้ที่เปลี่ยนชีวิตได้จริง อย่าลืมกดติดตามนะครับ เพราะชีวิตคุณกำลังอยู่ในมือคุณแล้ว ตอนนี้